สวัสดีค่ะ ท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมค่ะ กับช่วง Toffee Unbox นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมา Unbox iPhone 13 Pro แทนทแดน ได้มาอยู่ในมือแล้วนะคะ นี่ก็คือดวงมันจะเสียตังค์อะเพื่อนแจ้งมาบอกว่าลองเข้าไปเช็คของตอนเช้าดูว่าของเขามาเติมหรือเปล่าที่ Apple Store ในเว็บนะนะ แล้วเราก็เข้าไปเช็คดูว่า iPhone 13 Pro Max เนี่ยมันมีเติมของไหมสามารถไปรับได้ไหม ปรากฏว่ามันขึ้นว่า available on Apple Store Central World เราก็เลยตาลุกวาวจองแล้วก็เลือกที่จะไปรับที่ Central World ก็ได้มาอยู่ในมือนะคะนี่ที่บอกว่า unbox เนี่ยจริงๆเนี่ยเราแค่แกะออกมาเพื่อติดฟิล์มเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้รื้ออะไรต่างๆ ติดฟิล์มเสร็จปุ๊บเก็บเข้ากล่องเลย จริงๆ ในเมื่อจะเสียตังค์แล้วเราก็เอามาทำคอนเทนต์แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะฮะรุ่นเดิมก่อนที่เราจะเปลี่ยนมาซื้อ
Okay.
สิบสาม Pro เนี่ยเราใช้ สิบสอง Pro Max สีทองอันนี้ทำไมถึงต้องเปลี่ยนมาเป็น
Okay.
สิบสาม Pro จริงๆ ก็คือทำงานสายไอทีอะแก แล้วฉันใช้ iPhone ฉันก็ต้องแบบทันเทคโนโลยีใช่ไหมมันก็มีความเจ็บตัวนิดนึงซื้อเองจ่ายเองเจ็บเองนะทำไมไม่ซื้อ สิบสาม Pro Max เหมือนกับรุ่นก่อน อันนี้ก็คือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนคือเรามีความรู้สึกว่าตอนแรกที่เราซื้อรุ่นนี้เนี่ยเพราะเราอยากได้ความสุดความสุดในที่นี้คือเฮ้ยฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านสายไอทีฉันเป็นเน็ตไอดอลไอทีอ่ะฉันก็ต้องสุดให้หมดปะวะใช่ค่ะเราก็เลยสุดไปเลยแต่ว่าความสุดเนี่ยมันแลกมาด้วยอาการปวดเมื่อยต่างๆเรารู้สึกว่า
Wow. Okay.
สิบสอง Pro Max เนี่ยมันใหญ่ไปแล้วก็มันหนักมากต้องบอกก่อนเลยว่ามันหนักมากถึงแม้ว่าฉันจะถึกขนาดนี้ฉันก็ยังรู้สึกปวดข้อมือฉันรู้สึกว่ามันหล่นใส่ปากฉันปากแตกแบบปากแตกจริงๆฟันบิ่นแล้วเวลาใส่กระเป๋ากางเกงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกมันแน่นมันตุงหมายถึงกระเป๋าหมายถึงโทรศัพท์ตุงนะแล้วก็เวลามันจะหล่นมันก็หล่นง่ายหล่นง่ายในที่นี้คือด้วยความที่ว่ามันเบียดจนมันเด้งออกมาจากกระเป๋าอะไรเงี้ยมันก็หล่นเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่ามีรุ่นหน้าออกมาเนี่ยเราจะใช้แค่ตัว Pro ก็พอแล้วก็รู้สึกว่า สิบสาม Pro แล้วก็ สิบสาม Pro Max เนี่ยมันต่างกันแค่เรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ขนาดเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราไม่จำเป็นต้องไปสุดขนาดนั้นก็ได้ในเมื่อมันเหมือนกันก็เลยเป็นที่มาของการเลือกซื้อ สิบสาม Pro นะ iPhone 13 Pro คือมันเป็น unbox แบบหลอกๆอะอะตั้งชื่อคลิปให้มันดู unbox แต่จริงๆเราคือแกะมาแล้วแต่ว่าการตรวจเครื่องเนี่ยเราไม่ได้ตรวจเครื่องจาก Apple Store เลยเพราะถ้าเกิดว่าเราซื้อที่ช็อปที่ Apple Store เนี่ยถ้าเกิดว่าเครื่องมีปัญหาภายใน สิบสี่ วันหรือว่าใช้แล้วไม่ถูกใจไม่ชอบสีนี้ก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนได้หรือใช้ สิบสาม Pro แล้วรู้สึกว่าไม่ชินมือเหมือนตอนใช้ สิบสอง Pro Max ก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนเป็น สิบสาม Pro Max ได้ภายใน สิบสี่ วันนะคะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนรุ่นก็อาจจะเพิ่มตังอะไรอย่างนี้หรือว่าเบื่อสีอาจจะไม่ชอบสีอาจจะเปลี่ยนสีได้และสีที่เราซื้อมาก็นั่นแหละนะลืมพูดชื่อสีเลยสีที่เราซื้อมาคือ Sierra Blue ค่ะทำไมถึงต้องซื้อ Sierra Blue เฮ้ยแก สิบสาม Pro เขาชูสีเนี้ยเป็นเรือธงของรุ่นนี้ก็ต้องซื้อนะถ้าบอกตรงๆเนี่ยตอนที่แกะออกมาก็คือแบบเฮ้ยมันสวยกว่าที่คิดคือบอกก่อนว่าไปเลือกดูของจริงที่ Apple Store เนี่ยกับดูตามร้านมือถือความสวยมันไม่เหมือนกันนะเพราะว่าไฟในการจัดสตู มันไม่เหมือนกัน อย่างอันนี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันสวยกว่าที่เราไปยืนดูในช็อปมือถือต่างๆ มันมีความเล่นสีเล่นไฟต่างๆเนี่ยมันสะท้อนไฟอะไรอย่างงี้ มันจะไม่เหมือนกับในช็อปเครือข่ายมือถือจะเป็นไฟนีออนสีขาว
Wow.
มันกระทบอะไรมันก็ไม่สวย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะดูของจริงที่มันดูสวยๆเนี่ยก็ดูช็อปที่มันเป็นพวก
Okay.
Apple Store นั่นแหละนะ เนี่ยสีมันเห็นปะเรารู้สึกว่ามันสวย มันดูมีลูกเล่น มันมีเงาสะท้อน บางมุมก็สีฟ้าเข้ม
Wow.
บางมุมก็สีฟ้าอ่อน มันเป็นเรื่องของลูกเล่นแสงของรุ่นนี้นะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัว อ่ะแล้วก็แกะออกมาทะเดน เรายังไม่ได้ set up เครื่อง ยังไม่ได้ backup ข้อมูล ยังไม่ได้โอนถ่ายข้อมูล เราจะทำในคลิปนี้เลยไปพร้อมๆกันเผื่อใครที่จะซื้อ iPhone 13 Pro นะคะ หรือซื้อพวก iPhone อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าเราใช้ iPhone รุ่นก่อนอยู่แล้ว เราสามารถที่จะโอนถ่ายข้อมูลให้อีกเครื่องหนึ่งได้เลย เรามาดูในกล่องกันดีกว่า ในกล่องมีอะไรบ้าง เขายังมีมีอะไรแถมไหม เห็นใน TikTok แบบว่ามีทำหลอกด้วยยังมีสายชาร์จ สายชาร์จอะแถมมาให้อยู่นะคะในกล่อง แต่ว่าไม่มีตัวอะแดปเตอร์ซึ่งไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ iPhone อยู่แล้วอะแดปเตอร์น่าจะเต็มบ้านอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใช้มาทุกๆรุ่นนะคะ แล้วก็ไม่มีหูฟังแถมนะ มีแค่คู่มือแล้วก็สติกเกอร์ แล้วก็ที่แกะซิมนะคะ มีแค่นี้แหละ มีแค่สองอย่างนี้แค่นั้นเอง เออแต่ว่าแต่สติกเกอร์ iPhone เนี่ยฉันไม่เคยได้แกะเอามาใช้เลยอะลืมไปเลยในไอ้รุ่นก่อนก็คือยังไม่ค่อยเอาแกะเอามาใช้เลย ไม่รู้ว่าจะไปแปะกันตรงไหนนะอ่ะเรามาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่า ตัวเครื่องเนี่ยบอกเลยว่าของจริงสวยมาก ไม่ได้อวยนะ โดยส่วนตัวไม่ใช่เป็น Apple fanboy แต่ทุกรุ่นที่ใช้เป็นเครื่องหลักคือ Apple <laughs> คือเราค่อนข้างจะรู้สึกว่าการใช้งานเราถนัดกว่า อีกอย่างหนึ่งที่เจอก็คือเวลาเราใช้อะข้อแตกต่างเรื่องของขนาดคือการใช้นิ้ว คือ iPhone สิบสอง Pro Max เนี่ย ถ้าเกิดจะใช้มือเดียวอ่ะมันลำบาก มันจะต้องเอื้อมมือไปสุดจอหรืออย่างเงี้ย คือพยายามจะทำให้ดูเป็น professional แชทด้วยการใช้มือเดียว แต่ด้วยความที่ว่าเป็นคนนิ้วอ้วนด้วย แล้วนิ้วสั้นด้วย เวลาจะเอื้อมไปกดอะไรต่างๆ ด้วยมือเดียวเนี่ยค่อนข้างยาก หลักๆเลยหลายคนจะเห็นว่าในชีวิตประจำวันถ้าเกิดใครเจอท็อฟฟี่ตามที่สาธารณะเวลาฉันเล่นมือถือฉันจะเล่นสองมืออยู่เสมอ
Okay.
เพราะว่าหนึ่งคือมันหนักบางทีจังหวะมือไม้อ่อนก็หล่นลงพื้นก็มีบ้างเหมือนกันแต่เดชะบุญที่มีเคส แต่ว่าความเซ็งก็คือเคสเนี่ยเพิ่งซื้อของ PlayStation มาเนี่ย สิบสอง Pro Max เนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเป็นเก็บเข้ากุแล้ว เพราะว่าเราได้ สิบสาม Pro มา แล้วก็ สิบสาม Pro เนี่ยค่อนข้างจะถนัดมือกว่ามาก ถึงแม้ว่าตัวหน้าจอจะดูเล็กลงก็ตาม อาจจะเล่นเกมลำบากหน่อย ถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมจาก สิบสอง Pro Max มานะ อันนี้ก็อาจจะแบบเผื่อใจไว้นิดนึง แต่เชื่อว่าพอใช้ไปแล้วเนี่ยจะถนัดแน่นอนนะค่อยๆ ปรับตัวไปอ่ะมาดูแบบว่าในมุมมองของทอฟฟี่แล้วกันนะเราว่า Sierra Blue เนี่ยค่อนข้างสวยเลย ถ้ามุมอย่างเงี้ยไฟน้อยอย่างเงี้ยมันจะเห็นเป็นสีเข้มๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าหามุมกระทบไฟดีๆนะมันจะเป็นสแตนเลสที่ฟ้าอ่อนๆหน่อย แต่เราว่าดู luxury ดี และเคสที่ใส่เนี่ยซื้อ Sierra Blue มาแล้ว หาเคสใส่มาก่อนเบื่อค่อยไปแบบหาวิบวิบวับๆมาใช้อ่ะเราตั้งค่าเรื่องการใช้งานนี่เรามาตั้งค่าการใช้งาน iPhone กันดีกว่า เมื่อเรา setting iPhone เครื่องใหม่นะฮะ สิบสาม Pro เนี่ยไปจนถึงหน้าแอปและข้อมูลเนี่ยเราสามารถเลือกเมนูถ่ายโอนโดยตรงจาก iPhone ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่เครื่องเก่าของเรามันจะเด้งขึ้นมาว่า Set up new iPhone แล้วก็ continue ไป หลังจากนั้นเนี่ยไอ้หน้าจอเนี้ยมันจะให้สแกน ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีออร่าสีฟ้าให้โอนถ่ายข้อมูลให้เราเนี่ยเอาไปจ่ออย่างนี้ค่ะเสร็จปุ๊บมันก็จะเริ่มเชื่อมต่อกันและเริ่ม sync กัน แล้วก็มันจะถามหารหัสนะฮะเราก็ใส่ไปอ่าแล้วก็ Face ไอ ดี Face ไอ ดี เนี่ยเราค่อย set up later แล้วกันเพราะแต่งหญิงอยู่ ถ้าแต่งหญิงอยู่เดี๋ยว iPhone จำไม่ได้อ่า set up later continue ใช่ transfer กำลังโอนไปให้หมดเลยนี่ คือต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวไม่ใช่กูรูเรื่องสมาร์ทโฟนเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าการใช้งานของ Toffee เนี่ยจะเป็นการใช้งานแบบคนทั่วไปมากๆ ไม่ได้แบบว่า expert คือเอาโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมาเนี่ยใช้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์เล่นเกม ฟังเพลงแค่นี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครที่จะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็น content creator จะย้ายจาก สิบสอง Pro Max แล้วไป สิบสาม Pro Max เขาก็ยังมองว่าไม่จำเป็น หรือใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีที่มันแตกต่างจากเดิมมากนะอันเนี้ยที่เปลี่ยนมาใช้ สิบสาม Pro เฉยๆเนี่ยคือชอบฟีเจอร์ Cinematic ของ iPhone 13 Pro เลยเลือกที่จะย้ายเปลี่ยนจาก สิบสอง Pro Max เพราะเราเชื่อว่าเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์มันเอามาทำคอนเทนต์หรือทำเนื้อหาในช่องได้ในเพจได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็น user ผู้ใช้งานธรรมดาแล้วต้องการเปลี่ยนจาก สิบสอง Pro ไป สิบสาม Pro blah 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 เนี่ยส่วนตัวมองว่าไม่จำเป็น แต่ก็แอบคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เปลี่ยนมือถืออยู่แล้วอะแล้วปล่อยเครื่องมือสองต่อ ถ้าอย่าง Toffee อย่างเงี้ยพอเราได้ สิบสาม Pro มาแล้ว เราก็จะขาย สิบสอง Pro Max อาจจะขายสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาที่เราซื้อมา พอมาหักลบกันแล้วก็เหมือนกับว่าเราซื้อเครื่องใหม่แล้วบวกเงินเพิ่มไปประมาณหมื่นนิดๆก็ถือว่าโอเคสำหรับเรานะสำหรับเราเหมือนแบบบวกเงินไปอีกหมื่นนิดๆเพื่อได้เครื่องใหม่ อันนี้ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งเผื่อใครที่จะเปลี่ยนมือถือในทุกๆปี แต่ว่าก็ต้องเป็นคนที่มีบัตรเครดิตหรือว่ามีเงินเย็นแล้วก็ต้องใช้งานอย่างเงี้ยเราไม่เดือดร้อนจำไว้นะคะ อย่าอย่าเปลี่ยนมือถือเราต้องเดือดร้อนคนอื่นหรือเดือดร้อนตัวเองนะ หลายคนอาจจะงงว่าอ้าวเมื่อกี้ยังอยู่ร่างแต่งหญิงอยู่ดีใช่ไหมคือเมื่อตอนต้นเนี่ยที่เราก็บอกว่ากำลังจะ transfer ข้อมูลจาก iPhone สิบสอง Pro Max มายัง iPhone 13 Pro เกิดปัญหาค่ะก็คือล้มเหลวทำกี่ทีกี่ทีก็ล้มเหลว มันมีปัญหาอะไรทำไม iPhone สิบสอง Pro Max ถึง transfer ไปยัง iPhone 13 Pro ไม่ได้นะคะ ก็เพิ่งหาทางแก้ได้เมื่อกี้นี้เลย ก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อ iPhone 13 Pro หรือ สิบสาม Pro Max หรือว่า iPhone รุ่นไหนก็แล้วแต่นะคะ จะโอนถ่ายข้อมูลจาก iPhone เครื่องเก่าเนี่ยอย่าลืมอัปเดต iOS เนี่ยให้เป็นเวอร์ชันที่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วเจอปัญหาเดียวกันว่าทำไมถึงโอนถ่ายข้อมูลจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ไม่ได้ ก็คือเวอร์ชันของ iOS ไม่ตรงกันนะคะ ก็อย่าลืมนะ อันนี้ก็คือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ อันนี้ก็โอนถ่ายข้อมูลเนี่ยเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว ก็เหลือแต่ว่าเราจะเคลียร์ข้อมูลเครื่องนี้ทิ้ง คือตอนนี้เนี่ยเรากำลังเช็คพวกโปรแกรมที่เป็นเกี่ยวกับธนาคารในต่างๆ ว่ายังมีปัญหาหรือเปล่าตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไม่มีปัญหาแล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นไกด์บอกอีกนึงว่าใครที่ใช้เป็นแอปของ Google Authenticator เนี่ยนะอย่าง สอง แอปนี้นี่สองแอปนี้ก็อย่าลืมนะคะไป Export รหัสจากเครื่องเก่าเนี่ยเข้ามายังเครื่องใหม่นะฮะมันก็จะให้สแกน คิว อาร์ code เพื่อ Export การที่เราผูกไว้กับรหัส สอง ชั้นน่ะเข้ามายังแอปอีกเครื่องหนึ่งนะคะ อันนี้คือเราต้องทำแยกตามแอปเองนะ การโอนถ่ายข้อมูลเนี่ยมันไม่ตามมาให้นะคะ อันนี้ก็เผื่อใครเจอปัญหาเดียวกันอย่าลืมนะ โอนถ่ายข้อมูล อย่าเพิ่งลบข้อมูลเครื่องเก่าออกจนกว่าจะมั่นใจโอนเนอวะจนกว่าจะมั่นใจนะคะว่าเราโอนถ่ายข้อมูลเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่งั้นจะมีปัญหาทีหลังแล้วต้องมานั่งแก้มันจะเสียเวลาเฉยๆนะ อันนี้ก็เป็นแค่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ช่วง Toffee Unbox แล้วก็แก้ปัญหาโอนถ่ายข้อมูลได้ก็จบลงเพียงเท่านี้ละกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพจ Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอมแล้วก็ Channel ตุ๊ดซ่อมคอมด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคอฟหวังว่าใครเจอปัญหาเดียวกับเราก็ลองดูคลิปเราแล้วทำตามก็ได้นะ บ๊ายบายค่ะ